7 คุณประโยชน์ของหมอนข้างที่ไม่ได้มีไว้แค่นอนกอด หลายคนน่าจะมีนิสัยติดของสิ่งหนึ่งเวลานอนนะคะ ที่จะต้องมีอยู่ข้างกาย ไม่อย่างนั้นนอนไม่หลับ อย่างเช่น ต้องนอนกอดตุ๊กตา ต้องมีผ้าเน่าประจำตัว หรือบางคนนะคะ ก็ต้องนอนกอดก่ายหมอนข้าง เพื่อสร้างความอุ่นใจและสบายใจก่อนนอน เพราะหากไม่มีสิ่งของเหล่านี้ ก็อาจจะทำให้กระวนกระวายจนนอนไม่หลับกันเลยทีเดียว ซึ่งหากลองพิจารณาดีๆ หมอนข้างที่เราชอบนำมาแทนการกอดคนข้างๆนั้น มันก็มีประโยชน์อีกหลายอย่างเลยนะคะ ลองมาฟังกันดูค่ะ ช่วยผ่อนคลายความรู้สึกความเครียด เจอปัญหาเรื่องงาน เรื่องเรียนมาทั้งวันแล้ว ทำให้คุณนั้นอาจสะสมความเครียดไว้นะคะ ลองเอาหมอนข้างมารองไว้ใต้คอดูค่ะ จะช่วยทำให้ความเครียดที่สะสมตลอดทั้งวันนั้นน้อยลง และกล้ามเนื้อผ่อนคลายมากขึ้นนะคะ ช่วยทำให้ระบบหมุนเวียนโลหิตทำงานดีขึ้น คือให้นำหมอนข้างนะคะ มาช่วยยกบางส่วนของร่างกาย อย่างเช่น แขน ขา เข่า หรือเท้านะคะ จะมีประโยชน์อย่างมากค่ะ ในแง่ของการช่วยให้เลือดหมุนเวียนได้อย่างราบรื่น เป็นผลดีต่อสุขภาพหัวใจ ให้ทำงานได้อย่างไม่หนักเกินไปนะคะ บรรเทาอาการปวดเมื่อย หมอนข้างเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่ช่วยลดการปวดเมื่อยของกระดูกและร่างกายนะคะ อาการเคล็ดขัดยอกและปวดเมื่อยของร่างกาย จะค่อยๆบรรเทาลง สังเกตจากผู้ป่วยหรือผู้สูงอายุ ถ้ามีหมอนสั้นๆ หรือหมอนข้างมาช่วยรองอวัยวะร่างกายในส่วนนั้น ก็มักจะช่วยให้บรรเทาอาการเมื่อยและบาดเจ็บได้อย่างดีเลยค่ะ ช่วยจัดระเบียบหลังให้ตรง หมอนข้างก็มีส่วนช่วยจัดระเบียบหลังของเราให้ดีขึ้นด้วยนะคะ อีกทั้งมันยังส่งผลต่อหลังที่ตรงและความสูงของเราด้วย แต่ถ้าใครก็ตามนะคะ ที่นอนกอดหมอนข้างแล้วตัวงอเป็นปลาทู ข้อนี้อาจไม่ช่วยได้สักเท่าไหร่นะคะ ช่วยจัดท่านอนให้ถูกต้อง เคยลองสังเกตตัวเองไหมคะว่า หลังจากการตื่นนอนแล้วมักจะมีอาการปวดหลัง อาการปวดคอ อาการปวดไหล่ ส่วนหนึ่งนะคะอาจจะเป็นผลมาจากการนอนผิดท่าก็เป็นได้นะคะ หมอนข้างเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์สำคัญที่จะเข้ามาช่วยเหลือเรื่องการจัดท่านอนได้ค่ะ โดยการวางหมอนข้างกอดหนุนแขนและหนุนรองรับขา จะช่วยลดแรงกดทับลงน้ำหนัก ซึ่งยังช่วยให้การไหลเวียนเลือดได้ดีขึ้นด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นการเพิ่มแรงดันในตับ ช่วยลดอาการปวดหลังได้ดีอีกด้วยค่ะ ทำให้หลับสบายและหลับลึกมากขึ้น จากการศึกษานะคะ หมอนข้างจะช่วยทำให้หลับสบายมากขึ้น คุณภาพการนอนหลับของเราก็ดีขึ้น โดยเฉพาะการนอนตะแคงหรือหันข้าง ขาของเราจะได้รับการหนุน เพิ่มความสบายมากขึ้น และช่วยลดความเครียดและปวดเมื่อยช่วงขาและหลังได้ค่ะ เพิ่มความอบอุ่น การกอดหมอนข้างก็ให้ลักษณะเดียวกับการกอดทั่วๆไปนะคะ คนที่กอดจะได้รับความรู้สึกดี รู้สึกอบอุ่นจากการกอดนั้น ยังรู้สึกถึงความปลอดภัยขณะนอนหลับ ทำให้ภาวะจิตใจของเรารู้สึกดีขึ้น มีความสุขต่อการนอนมากขึ้น ส่งผลให้การนอนหลับของเราดีขึ้นตามมาด้วยล่ะค่ะ ก่อนนอนคืนนี้ลองสำรวจห้องนอนตัวเองนะคะว่ามีหมอนข้างไหม ถ้าไม่มีก็ต้องรีบไปหามาแล้วล่ะค่ะ จะได้เอามานอนกอดเพื่อความสบายให้กับตัวเองนะคะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ